จริงๆเขาเคยขายในซอยเราเหมือนตอนนั้นอร่อยกว่าด้วยนะ เฮ้ยดึงตะเกียบแบบเห็นไหมดึงตะเกียบเพื่อนๆ เด็กอาละวาดว่ะไม่ยอมเนี่ยวางเอาโอปาของเดี๋ยวเก็บให้หมดเลยนะ คือตอนที่เขาขายในซอยเราอะโบเขาอร่อยกว่านะอร่อยกว่านะที่เราไปกินอะเราเคยรีวิวไว้ด้วยนะ ให้กี่คะแนน
แปด
แปดคะแนนเนาะ
เจ็ดด้วย
เจ็ด <laughs> ก็พอกินได้ ในราคานี้ไงคือถ้าเราเป็นราคาเต็มก็คงจะแบบรู้สึก รู้สึกเสียดายนิดๆแต่นี่มันคนละครึ่งเราก็ได้ใช้เนาะถือว่าเราได้กินนะเพื่อนใครอยากกินลองดูนะข้างๆอันนี้เป็นสาขา บางขุนศรี เนาะตรงข้างๆซอยจรัญสามสิบห้าแหละมันมันถือว่าเขาอยู่ในตลาดอะร้านอะแต่เขาก็เยื้องในซอยสามสิบห้าเนาะ คือจริง
ข้างตลาดเดียวตรงที่จอดรถ
เออเรียกว่าข้างข้างตลาดข้างที่จอดรถ เอาเป็นซอยจรัญสามสิบห้าเนาะนั่นแหละเข้ามาลองดูคือคือจริงๆเพื่อนมันอยู่ที่คนทำนะอยู่ที่เชฟเวลาเขาทำอะรสชาติมือแต่ละอาจจะไม่เหมือนกัน
ใช่
คือนี่เขาทำ
มีเชฟต่างชาตินะ
ฮะ
เชฟต่างชาติ
ต่างชาติคืออะไรเขมร
ไม่รู้จังหวัดเอ้ยไม่รู้ประเทศอะไรแต่ต่างชาติไม่ใช่คนไทย
ไม่ใช่คนไทยเหรอ
ไม่รู้พม่าพม่าเขมรอะไรพวกเนี้ยไม่รู้สักสักประเทศนึงอะเชื่อเด็ก
พูดซะอย่างดีเลยเชฟต่างชาติไม่ใช่พลาดเราอะเอาแค่นั้นไปดูแล้วกัน
ก็ต่างชาติอะ
ต่างชาติเนาะ
เออ
โอเคครับประมาณนี้สบายๆแต่เราเพื่อน
ปิด
ก็ลองดู เดี๋ยวโดนแน่โดนปิดคลิปโดนแม่แกเล็งไว้แล้วโดนแน่ติดคิติคอนแน่แกโดนคิติคอนแน่โดนหอกสั้น แกดูดิดูดิดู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  อุ้ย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 
ตาแดง
อะไรนะ
ไอ้กายตาม
บ๊ายบายติดตามชื่อช่องอะไรนะ
เรา
นี่สบายสบายสไตล์เราอ่ะนี่นี่ ตามนั้น
ไอ้ คิก
ฮะ
อ่ะ
มาซูชิอ๋อซูชิเอาไหมล่ะ เอาไหม
เห็ดเข็ด
ซูชิไม่เผ็ดลูกซูชิไม่เผ็ด เอาไหมสักคำไหม อ่ะเดี๋ยวรีบปิดคลิปก่อนมีคนอยากมีคนอยากจัดการลูกว่ะ เมื่อกี้เนี่ยเพื่อนๆกุ้งกระเด็นไปถึงตรงนู้นเลยนะครับ ของเราก็เหลือของโบให้โบกินทั้งอันเลยนะไข่หวานเนาะ มีชอบกินไข่หวาน อะไรล่ะลูก ต้องบอกเพื่อนๆว่าทั้งนี้ทั้งนั้นรสชาติความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะอันนี้เราพูดกันตามภาษารสชาติของเรานะ คือมันไม่เหมือนกันหรอกก็เหมือนแบบที่เขาพูดแหละมึงกินไม่อร่อยแล้วคนอื่นเขาจะแดกไม่อร่อยหรือไงอะไรเงี้ยมันก็คงรสชาติชอบของใครของมันเราก็รีวิวตามสไตล์เราอะนะ กุ้งดีได้ความหวานจากแมงกะพรุนด้วย
กุ้ง
ไปทุกที่อ่ะ
กุ้ง
มันรวมกันหมดอ่ะ
กุ้ง กุ้ง
เมื่อกี้หมามีเขากินอะไรดูดึงตะเกียบไปเลยอ่ะ เอาละเดี๋ยวไปจัดการเด็กก่อนเด็กจะโดนอะไร
กุ้งดี
กุ้งดีมากเพื่อน ตัวกุ้งนี่ให้สิบเลย กุ้งอย่างเดียวนะไม่รวมอันนี้นะ